ารนะครับ คุณก็รู้หนุ่มๆทหารเนี่ยพอออกทะเลไปหลายๆเดือนพอกลับขึ้นบกแล้วสิ่งแรกที่เขานึกถึง คืออะไร ไปโบสถ์หรือเปล่า ฮะ เขาจะไปตามแผงหนังสือเพื่อไปหาหนังสือปลุกใจขึ้นมา นี่เป็นเรื่องจริงไหม ผู้หญิงคนนี้จะไปตามแผงหนังสือและเอาเบอร์โทรศัพท์ของตัวเองเสียบเข้าไปหน้ากลางของหนังสือปลุกใจเหล่านั้น รู้ไหมครับมีทหารจำนวนมากที่ซื้อหนังสือพวกนี้ไปพอเปิดมาหน้ากลางได้เห็นใบปลิวนี้ร้องไห้กลับใจโทรมาหาเธอแล้วเลิกจากนิสัยแบบนั้นแล้ว เธอเนี่ยพาคนเหล่านี้มาโบสถ์ได้เยอะแยะเลย วันหนึ่งศิษยาภิบาลบอกว่าเธอทำแบบนี้มันไม่มีเกียรติ เธอทำแบบนี้ทำให้พวกเราเสียชื่อต่อไปนี้เธอไม่ต้องมาที่โบสถ์ของเราอีกต่อไปแล้ว ไม่อยากจะเรียกนะว่าสบแบบนั้นเนี่ยมันเป็นอะไร มันเป็นฟาอะไรนะ ยังมีอยู่ไหมฟาริสีทุกวันนี้ มี ในที่สุดผู้หญิงคนนี้ถูกขับไล่ออกไปเธอหาที่นมัสการไม่ได้เธอจำใจต้องตั้งโบสถ์ขึ้นมา <laughs> แล้วโบสถ์ของเธอปรากฏว่ามีสมาชิกเต็มไปหมดเลยเป็นกะลาสีเรือเป็นทหารเรือทั้งนั้นเอเมน
Amen.
เธอทำแบบนี้เพราะเธอเป็นคนมีเกียรติและเธอรู้ว่าการกระทำของเธอไม่ได้ทำให้เธอเสียเกียรติ อย่าอายที่จะต้องประกาศกับบางคนนะ เอเมน อย่าอายที่จะลุยไปประกาศ พระเจ้าจะช่วยเหลือคุณ เอเมน เอเมนไหมครับ รู้ไหมในชีวิตของเราเนี่ยอาจจะมีบางคนอายนะที่ที่ที่รู้จักกับเรา บางคนอาจจะบอกเฮ้ยฉันไม่รู้จักคนนี้ อ้าวไหนบอกเคยเป็นเพื่อนไม่เคยไม่เคยเข้าใจผิดหรือเปล่า บางทีเดินเดินกับเราแล้วเขาเห็นเพื่อนเข้ามาเขารีบฉากเลยทำเป็นไม่รู้จักเรา แต่รู้ไหมครับว่า มีอยู่คนหนึ่งไม่เคยหนีคุณเลย มีอยู่คนหนึ่งที่คอยบอกคุณอยู่เสมอ บอกกับทุกคนเสมอนี่แหละลูกเรา อย่างนี้แหละลูกเราเอเมนคนนี้แหละลูกของเรา พระเจ้าของเรานั่นเอง เอเมน พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ เราเป็นบุตรของพระเจ้าไหมครับ เราเป็นคนที่มีเกียรติ พระเยซูเองในช่วงที่งานรับใช้ของพระองค์พีคสุดแล้วพีคสุดคือถึงจุดสุดยอดแล้ว มีคนแห่กันตามพระองค์มา ถึงเวลานั้นพระองค์ทรงคุกเข่าลง ต่อหน้าสาวก แล้วพระองค์ล้างเท้าให้กับสาวกของพระองค์ พระองค์ไม่ละอายที่จะทำการต่าง คนที่มีศักดิ์ศรีในวงสังคมทำอย่างนี้ได้ไหม คนที่มีศักดิ์ศรีในวงสังคมทำไง ล้างให้ข้าดิ เวลาเข้าไปในที่ประชุมเลือกหาที่ไหนก่อน เก้าอี้มันเหมือนกันหมด เรามีเก้าอี้ตัวไหนพิเศษบ้าง เฮ้ย ในห้องนี้เนี่ยเก้าอี้ตัวนี้ แต่ขอบคุณพระเจ้านะที่เก้าอี้ของเราเหมือนกันหมด เอเมน ถ้าคนที่มีศักดิ์ศรีเป็นคนที่มีเกียรติที่มาจากพระเจ้า เขาสามารถถ่อมตัวได้ แต่คนที่ไม่รู้ว่าตัวเองมีศักดิ์ศรีและเกียรติที่มาจากพระเจ้า เขาจะแสวงหาเกียรติในโลกนี้ และไม่มีวันที่เกียรติที่โลกนี้ให้จะทำให้เขารู้สึกเต็มอิ่มได้ นี่คือสาเหตุที่ว่าเราจะได้เห็นบางคนที่รวยมีชื่อเสียงวันหนึ่งฆ่าตัวตาย บางครั้งเราคิดว่าขอให้ฉันมีตรงนี้ก่อน มีตรงนั้นก่อน แล้วฉันค่อยมีความสุข คุณกำลังเจอมารหลอกแล้ว คุณจะไม่มีความสุขจนกว่าคุณจะได้รับเกียรติจากพระเจ้า เอเมน เปิดดูพระคัมภีร์ต่อไปในมัทธิวบทที่สี่ข้อที่แปดนะครับ มัทธิวบทที่สี่ข้อที่แปดถึงข้อที่สิบ มารจะหยิบยื่นเกียรติให้กับคุณ แต่มันจะมีเงื่อนไขให้กับคุณ มัทธิวบทที่สี่ข้อที่แปดถึงข้อที่สิบอีกครั้งหนึ่ง มารได้นำพระองค์ขึ้นไปบนภูเขาอันสูงยิ่งนัก พี่น้องครับนี่คือการทดลอง การทดลองมาจากไหนครับ มาจากพระเจ้าหรือเปล่า อะ การทดลองจากข้อนี้มาจากมาร คำว่าอีกครั้งหนึ่งนั้นหมายถึงก่อนหน้านี้มีมาแล้ว เวลามันทดลองคุณแล้วคุณชนะมันคุณอย่า อย่ารู้สึก อย่ารู้สึกว่าเฮ้ยฉันเก่ง รู้ไหมมันเตรียมอันต่อไปไว้ให้กับคุณด้วย มันจะทดลองถ้าระดับองค์พระเยซูคริสต์ยังถูกทดลองคุณคิดว่าคุณจะถูกทดลองไหม วันใดก็ตามที่คุณไปถึงจุดที่บอกว่าคนอย่างฉันเนี่ยเรียนรู้พระคัมภีร์มาเยอะ ไม่มีวันถูกทดลองอีก ในขณะที่คุณพูดเนี่ยคุณกำลังติดกับดักเรียบร้อยแล้ว เอเมน และได้แสดงบรรดาราชอาณาจักรในโลกทั้งความรุ่งเรือง คำว่ารุ่งเรืองนี่คือคำว่าศักดิ์ศรีอันเดียวกัน ของราชอาณาจักรเหล่านั้นให้พระองค์ทอดพระเนตร แล้วได้ทูลพระองค์ว่าถ้าท่านจะกราบลงนมัสการเรา เราจะให้สิ่งทั้งปวงเหล่านี้แก่ท่าน มันจะทดลองคุณ มันจะเอาศักดิ์ศรีปลอมๆในโลกนี้มาบอกคุณ แล้วมันบอกว่ามันจะให้คุณถ้าเพียงแต่คุณทำตามวิธีของมัน คุณทำงาน มันอาจจะบอกคุณ ถ้าคุณโกงตามน้ำ มันจะให้ทรัพย์อันยิ่งใหญ่กับคุณ ถ้าคุณเฉยไฉนิดนึง โกงตรงนี้นิดนึง เดี๋ยวคุณจะได้ อย่าไปซื่อสัตย์เลยคนซื่อสัตย์เนี่ยไม่รวยหรอก เคยได้ยินอะไรแบบนี้ไหม พระเยซูตอบว่าไงครับ พระเยซูจึงตรัสตอบว่าไอ้ซาตาน <laughs> เวลามีอะไรล่อลวงเข้ามาคุณจะต้องยั่ว เอเมน ห้ามทำแบบนี้เป็นอันขาดตอนโดนทดลอง จริงเหรอ จริงนะ สัญญาแล้วนะ ถ้าคุณรู้ว่าคุณกำลังโดนทดลองอยู่ ด่ามันไปเลยครับ ไอ้ซาตานจงไปเสียให้พ้น เพราะพระคัมภีร์มีเขียนไว้ว่าจงกราบนมัสการพระองค์ผู้เป็นพระเจ้าของท่านและปรนนิบัติพระองค์แต่ผู้เดียว อย่ารับเอาศักดิ์ศรีของโลกใบนี้ เลิกแสวงหาศักดิ์ศรีของโลกใบนี้ พี่น้องครับศักดิ์ศรีที่แท้จริงที่จะเป็นของคุณและทำให้คุณมีความสุข เป็นศักดิ์ศรีที่มาจากเบื้องบนเท่านั้น มัทธิวบทที่หกข้อที่สิบสาม ในขณะที่พระเยซูสอนสาวกของพระองค์ให้อธิษฐาน มีอยู่คำหนึ่งซึ่งอยู่ในข้อที่สิบสาม ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าสนใจมาก พระเยซูตรัสว่าและขออย่านำข้าพระองค์เข้าไปในการทดลอง แต่ขอให้พ้นจากซึ่งชั่วร้าย พี่น้องครับเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้า ที่จะตอบคำอธิษฐานแบบนี้แหละ เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าที่จะนำคุณออกมาจากทุกการทดลอง รู้ไหมบางครั้งเราเข้าไปสู่การทดลองเพราะเราไม่อธิษฐาน เชื่อไหม เราไปคบกับคนบางคนแล้วเรามาเสียใจภายหลังแล้วเราบอกว่าพระเจ้าทำไม พระเจ้าก็ถามกลับแล้วทำไมเจ้าไม่ถามเราก่อน <laughs> เอเมน ถ้าคุณอธิษฐานถามพระเจ้า วันนี้ลูกไม่รู้จะเจอการทดลองอะไร ขอพระองค์นำลูกออกจากทุกการทดลองด้วย วันนั้นเนี่ยคุณจะสามารถพ้นจากการทดลองได้ แต่สังเกตข้อความในวงเล็บนะครับ เหตุว่าราชอาณาจักรและฤทธิเดชและพระสิริ คำว่าพระสิริกับคำว่าศักดิ์ศรีคือคำเดียวกัน และพระสิริเป็นของพระองค์สืบสืบไปเป็นนิจ อาเมน ขอให้ทุกคนพูดนะครับ พระสิริเป็นของพระองค์สืบสืบไปเป็นนิจ
พระสิริเป็นของพระองค์สืบสืบไปเป็นนิจ
อาเมน
อาเมน
เชื่อไหมครับ ศักดิ์ศรีเป็นของพระเจ้าเป็นนิจ ข้อนี้บอกอะไรกับเรา ศักดิ์ศรีพระสิริพระเกียรติมาจากพระเจ้าและดำรงอยู่เป็นนิจ เอเมน คุณกำลังแสวงหาของปลอมหรือของจริง คุณกำลังหาเพชรเทียมหรือเพชรเพชรแท้ คุณมาถูกที่แล้ว ดูต่อในยอห์นนะครับ ยอห์นบทที่สิบเจ็ดข้อที่ห้า ยอห์นบทที่สิบเจ็ดข้อที่ห้า พระเยซูตรัสว่าบัดนี้พระบิดาเจ้าข้าขอทรงโปรดให้ข้าพระองค์ได้รับเกียรติต่อพระพักตร์ของพระองค์คือเกียรติซึ่งข้าพระองค์ได้มีร่วมกับพระองค์ก่อนที่โลกนี้มีมา เกียรติหรือศักดิ์ศรีที่กล่าวถึงเป็นเกียรติที่พระบิดาเจ้าและพระเยซูทรงมีร่วมกันก่อนที่จะมีโลกนี้มา และเป็นเกียรติเดียวกันกับที่ได้ประทานให้กับทุกคนที่อยู่ในพระคริสต์ วันนี้คุณอยู่ในพระคริสต์ไหมครับ พระเจ้าได้สำแดงพระเกียรตินี้แล้ว ศักดิ์ศรีนี้แล้ว พระสิรินี้แล้ว และพระองค์ได้ประทาน